วันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปชมพระพิฆเนศเก้าเศียร
ใช่แล้ว
หนึ่งเดียวในโลกนะครับป่ะเดี๋ยวเราจะพาไปขอพรกันครับ
เอาใจสายมูกันนิดนึงนะคะ
นะฮะ โอ้นะครับนี่เลยฮะวันนี้ต้องบอกเลยว่าวันนี้เราจะพาไปชมนะครับพระพิฆเนศเก้าเศียรที่เราเห็นครับโอ้โห ดูแบบ
แค่เห็นก็คือขนลุกแล้วค่ะเป็นความยิ่งใหญ่มากเพราะว่า
พลังเนาะ
ใช่
ดูแบบท่านมีพลังมากนะครับ
พระพิฆเนศสีเหลืองทองอร่ามเก้าเสียงหนึ่งเดียวในโลกค่ะพี่หม
อืม ครับผมก็อยู่ที่วัดจอมธรรมนะฮะบ้านท่าม่อนนะครับตำบลแม่ทาอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยเขาสร้างโดยคณะศรัทธาเขาสร้างจากกรุงเทพนะครับ
ี อืมค่ะ
เออแล้วก็เอาไปประดิษฐานที่เชียงใหม่นะฮะเมื่อเก้าปีก่อนความสูงครับที่เมื่อกี้เราชมกันนะฮะสูงเก้าเมตรเก้าเซน
เลขดีด้วยนะคะ
นะฮะ โอ้โหแล้วสวยงามมากครับดูแบบ
วิจิตรงดงามมากนะคะจะบอกว่าคือถ้าไปอยู่ที่แม่ออนจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็จะเป็นวิวดีวิวที่นั่นดีนะคะเป็นวิวอากาศเย็นนะคะมีภูเขาด้วยนะคะจริงๆแล้วการกราบไหว้องค์พระพิฆเนศนะคะก็คือจะเป็นขอเรื่องของความสำเร็จเรื่องของการงานการเงินนะคะใครที่ทำอะไรอยู่การงานอะไรใดๆติดขัดหรืออะไรใครก็ใคร่จะไปขอองค์พระพิฆเนศนะคะและที่สำคัญที่สุดเลยที่นี่คือเป็นพระพิฆเนศเก้าเศียรนะคะหนึ่งเดียวในโลกด้วยนะคะวิธีการขอองค์พระพิฆเนศนะคะ
ครับ อืม อากาศเย็น ครับ อ่า เออขอพรยังไงน้องแคนดี้
เออ เราจะต้องขออย่างชัดเจนพี่หมี
คำว่าคำว่าชัดเจนคือ
เรามีอะไรในใจมีเรื่องร้องขออะไรกล่าวมองไปที่ท่านองค์ท่านนะคะเพ่งท่านดีๆนะคะไม่ต้องตั้งนะโมนะคะตั้งโอมศรีคเนสายะนมหาเลยนะคะจะสามรอบเจ็ดรอบเก้ารอบแล้วแต่เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยบอกชื่อนามสกุลตัวเองให้ชัดเจน
อืม ครับ อืมอืม อันนี้อันนี้สำคัญเพราะน้องแคนดี้เนี่ยชอบแบบบอกพี่เสมอว่าเวลาขอพรองค์ไหน
ใช่ขอพรต้องขอให้ชัดเจนค่ะ
ต้องบอกชื่อกับบอกนามสกุล
ชื่อนามสกุลหรือถ้าเป็นไปได้ก็บอกไปจนถึงที่อยู่ของตัวเองเลยพอบอกเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ขอตั้งจิตอธิษฐานขออย่างชัดเจนหนึ่งข้อนะคะขออย่างชัดเจนหนึ่งข้อ
ครับ อ๋อ อืม ไม่แต่พี่มีมีโพยเกือบสองร้อยข้อที่พี่ต้องการขอท่านน่ะ
<laughs> ทำเองบ้างบางทีนี่
อ๋ออ๋อท่านแค่ท่านช่วยแค่ข้อเดียว
ชีวิตเนี่ยชีวิตนี่ไม่เคยลำบากใครเลยนอกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ <laughs> ฉันเหนื่อยมาก
ครับ อ๋อ คือท่านจะเหนื่อยมากเลย อ๋อได้
ไปทีละข้อขอทีละข้อแต่ทั้งหมดทั้งมวลต้องปฏิบัติด้วยนะคะขอเสร็จแล้วไม่ปฏิบัติไม่ได้ดังขอนะคะบอกก่อนค่ะ
ได้ได้เรื่องเดียวนะครับ ครับ อืม อ่า นะครับแล้วต้องบอกเลยนะฮะว่าที่เราให้ดูเมื่อกี้นะฮะที่อำเภอแม่ออนเนี่ยนะฮะคือส่วนใหญ่เขาสำเร็จนะเขาก็เลยบอกต่อนะครับแล้วก็เลยมีคนเนี่ยแบบโอ้ยทยอยไปไหว้ขอพรจำนวนมาก
อืม ใช่แล้วอนุโมทนาสาธุกับทุกคนด้วยนะคะ
ครับ สาธุนะครับ